ล้อแม็กราคาถูกมาอีกแล้วนะครับ วันนี้กว่า 70 ชุดนะครับ รับรองว่าถูกแน่นอน เพราะราคาเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับไปมีชุดไหนบ้างนะครับ เริ่มจาก RP1 ชุดนี้นะครับ เป็นยางปี 19 นะรถขอบ 18 นะครับ เอาไปเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ 6,000 บาทนี้ได้ 4 วงนะอ่ะต่อมาดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตัว 5 รูนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นลายเวลนะครับ 6 ก้าน แล้วก็ขอบสีแดงนะครับ มาพร้อมยางปี 10 เอาไปเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับ นี่ล้อชุดนี้ก็ถูกเหมือนกันนะเป็นล้อสีทองนะครับ 6 ก้านนะครับ ขอบ 20 นิ้วมาพร้อมยางปี 2016 นะครับ ดอกยางเนี่ยยังพอมีนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสวยแล้ว เอาไปเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาดีกว่าชุดนี้ TE SUV นะครับ หยอดแดงนะ มาพร้อมยางปี 20 นะครับ ของ Goodyear ด้วย เอาไปเพียง 9,000 บาทพอนะครับ หรือจะเป็นชุดนี้นะครับลูกโม่นะครับ ขอบเงินแบบนี้นะครับขอบ 16 นะครับ มาพร้อมยางปี 2018 เอาไปเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นชุดนี้นะครับ TE นี่ TE นะครับ 6 ก้านก้านแบนใช่ไหมมาพร้อมยางปี 2018 นะครับ เอาไปเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาสีดำกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นตัว TE สีดำนะครับWork Racing นะครับ เป็นสีเงินแล้วก็มาพร้อมยางปี 2021 เลยนะครับ ยาง Nitto ด้วยนะ เอาไปเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นล้อเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวพาชมทุกล้อเลยแล้วกันนะ มันมีคละๆกันนะครับ ล้อเดิมล้อแต่งนะครับอ่ะฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่า MU-X นะครับ มาพร้อมยางปี 2021 นะครับ แล้วก็ล้อขอบ 20 นิ้วนะครับ เอาไปเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะก่อนไปนะครับ ใครอยากเปลี่ยนยางใหม่นะครับ อย่าเพิ่งไปนะ มาดูคลิปนี้ก่อนนะ นี่นะครับ เป็นยางขอบ 20 นิ้วนะ ของตัว Goodyear ตรงรุ่น Everest นะครับ ปี 3 เลยนะครับ แล้วก็ได้ล้อใหม่เป็นตัวมาเลเซียไปด้วยนะครับ เอาไปเพียง 10,000 บาทพอนะครับ หรือจะเป็นชุดนี้นี่ตัว Ford นะครับเอเวอเรสต์เช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นขอบ 18 นิ้วมาพร้อมยางปี 23 นะเอาไปเพียง 8,000 บาทพอนะครับ เหมือนได้ยางเปล่าแถมแม็กฟรีแล้วกันนะ ต่อมานะครับ ชุดนี้เป็นสไตล์ออฟโรดนะ มาพร้อมยางปี 23 นะครับ ก็เป็นของ Hankook ด้วยนะครับ เอาไปเพียง 13,000 บาทพอนะครับ เหมือนได้ยางใหม่แถมแม็กฟรีไปเลยแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับชุดนี้นี่นะครับก็เป็นล้อสไตล์มีการออฟโรดเช่นกันนะครับ เป็นลายดอกไม้นะ มาพร้อมยางปี 2018 นะครับ แต่ว่าเป็นยาง BF Goodrich นะครับ ดอกยังพอมีนะ ผมว่ายังสวยๆนะครับ เอาไปเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาดีกว่านะครับ ชุดนี้ TE นะครับหยอดแดงเช่นกันมาพร้อมยางปี 2022 นะครับเอาไปเพียง 13,000 บาทพอนะ ต่อมานะครับชุดนี้ยาง Next Gen นะครับล้อ Next Gen ปีใหม่เลยนะครับ 23 แบบนี้นะครับ พร้อมล้อขอบ 18 นิ้วของ Goodyear ยาง Goodyear ใหม่ๆนะ เอาไปเพียง 16,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ นี่ใบพัดขอบ 20 นิ้ว พร้อมยางปี 2020 นะครับ เอาไปเพียง 11,000 บาทพอเพื่อนๆ โอ้โห ได้ยาง AT ด้วยนะ หรือจะเป็นชุดนี้นะครับ ขอบ 20 ใส่กระบะนะครับ 6 รูนะมาพร้อมยางปี 22 เลยนะครับ เอาไปเพียง 10,000 เดียวพอชุดนี้นะครับลาย 6 ก้าน 7 ก้านนี่นะ ต่อมานะครับใบพัดกันบ้างอ่ะใบพัด ชุดนี้ขอบ 18 นิ้วมาพร้อมยางปี 22 นะครับ เอาไปเพียง 11,000 บาทนะครับหรือจะเป็นล้อเดิมนะครับเอ้ยสวยๆอีกแล้ว Everest Minor Change นะครับพร้อมยางปี 23 เลยนะล้อสวยนะครับยางสวยของฮันคุกนะครับเอาเพียง 11,000 บาทพอนะหรือจะเป็นนะครับชุดนี้ Civic FC MC Minor Change นะครับมาพร้อมยางปี 2022 เอาไปเพียง 6,500 บาทพอนะครับโอ้โหเบิกใหม่ยางใหม่เนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับไม่รวมล้อนะอันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับต่อมานะครับอ่ะชุดนี้กันบ้างเป็นตัวออฟโรดนะขอบ 18 นิ้วนะครับสวยๆเลยแล้วก็ได้ตัว ยางปี 22นะครับโอ้โหเป็นยาง AT ด้วยนะเอาเพียง 13,000 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับอ่ะฝั่งนี้กันทั้งหมดดีกว่า ฝั่งนี้นะครับล้อของตัว Honda City ตัวท็อปนะครับ มาพร้อมยางปี 21เป็นลายคล้ายๆดอกไม้ใช่ไหมเอาไปเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้อาจจะเดินยากนิดนึงเพราะว่า โอ้โหลื่นมากนะครับแว็กเวิร์ที่เขาลงมาเนาะอ่ะต่อมา Camry อันนี้ Camry ตัว ACV 70นะครับมาพร้อมยางปี 23 นะของอะไร Dunlop ด้วยเอาเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะครับเหมือนได้ยางใหม่ในราคามือ 2 ไงไม่รู้เนาะอ่ะต่อมานะครับชุดนี้ FC นะครับ FC เนี่ยมีประมาณ 10 กว่าชุดนะก็ราคาเริ่มต้นแค่ 4,000 กว่าบาทเองนะชุดนี้ปี 21เอาเพียง 5,500 นะครับหรือจะเป็นชุดนี้นี่เป็นตัว Hummer เนาะ American Off-Road นะครับสีดำขอบ 18 นิ้วพร้อมยาง AT ปี 2020 นะครับเอาเพียง 13,000 บาทพอนะครับหรือจะเป็นชุดนี้นะครับอันนี้เป็นตัว Ranger Next Gen เช่นกันนะขอบ 17 นิ้วนะครับพร้อมยางปี 3 นะครับดอกแน่นๆนะครับของตัว Bridgestone ด้วยเอาเพียง 13,000 บาทพอ หรือจะเป็นชุดนี้นะครับใบพัดอีกแล้วขอบ 20 นะ พร้อมยางปี 19 นะครับเอาเพียง 12,000 บาทแต่ว่าล้อสวยชุดนี้ล้อสวยเลยนะต่อมานะครับอันนี้ เป็นล้อที่ผมเก็บไว้ใส่ขายแล้วกันนะเป็นล้อใหม่ยางใหม่อ่ะแต่ถ้าใครอยากซื้อก็ขายนะอ่ะต่อมานะครับชุดนู้นCivic FK นะครับมาพร้อมยางปี 20 นะครับเอาเพียง 6,500 บาทโอ้โหราคาเร้าใจอีกแล้วนะครับต่อมาชุดนี้นะครับเป็นลาย RT นะครับที่สมัยก่อนฮิตมากนะครับเอาเพียงหมื่นเดียวพอโอ้โหคุ้มค่ามากนะครับหรือจะเป็นชุดนี้นะครับอันนี้สวยอันนี้เป็นตัวAmerican Off-Road เนาะขอบ 20 นิ้วนะครับมาพร้อมยางปี 2 ด้วยนะเอาไปเพียง 18,000 บาทนะครับดอกสวยมากนะครับดอกแน่นเลยคันนี้คือเป็นของ Cosmic Tire นะครับแล้วก็เป็นยางAT เนาะของยี่ห้อนะครับCosmic Tire นะครับ 18,000 เองนะครับชุดนี้ขอบ 20 นะต่อมานะครับชุดนี้ เอเวอเรสต์นะครับ MC Minor Change นะครับมาพร้อมยางปี 19 เอาเพียง 7,500 บาทพอนะครับหรือจะเป็นชุดนี้นะครับล้อเนี่ยเป็นตัวเอเวอเรสต์ตัวเก่าแต่ว่ายางเนี่ยยังค่อนข้างใหม่นะ Lenso Tire ขอบ 20 นะพร้อมยางปี 24 นะครับเอาเพียง 12,000 บาทพอนะครับเหมือนได้ยางแถมล้อแม็กไปฟรีๆนะครับต่อมานะครับชุดนี้กันบ้างอันนี้ก็สวยเหมือนกันอุ้ยเกือบลื่นนี่นะครับเป็นตัว เมกันออฟโรดนะครับก็สไตล์ออฟโรดเนาะมาพร้อมยางปี 24 นะขอบ 18 นิ้วนะครับเอาไปเพียง 16,000 บาทนะครับขายผิดราคาไปเนี่ยหมื่นไปตามนี้นะครับ 16,000 พอนะครับต่อมาชุดนี้ เอเวอเรสต์ MC เช่นกันนะครับมาพร้อมยางปี 21 เอาไปเพียง 7,000 บาทพอนะครับหรือจะเป็นอันนี้นะครับ Accord นะครับ Accord เนี่ยล้ออาจจะต้องไปทำสีหน่อยนะครับเป็นตัว G8 นะครับขอบ 17 นิ้วพร้อมยางปี 21 เอาไปเพียง 3,500 บาทนะครับถัดมาชุดนี้เป็นล้อเลนโซ่แท้นะขอบ 17 นิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมยางปี 21 เอาเพียง 7,500 บาทพอนะครับใส่รถเก๋ง 5 รูได้หมดเลยนะครับ Accord ตัวเก่าตัวใหม่นะครับหรือจะเป็นพวกตระกูลรถใหญ่นะได้หมดเลยนะครับอ่ะ FC นะครับ MC เนี่ยผมมีประมาณ 10 กว่าชุดนะราคาเริ่มต้นแค่ 4,000 บาทเองชุดนี้ 4,000 บาทนะครับพร้อมยางปี 19 ใครอยากเปลี่ยนโฉมพวก FD Dog FB Boy นะครับก็มาเลือกใช้ได้นะครับ ยางสวยๆก็มีนะปี 22 23 เนี่ยมีชุดเยอะเลยนะครับอย่างชุดนี้ปี 23 เนี่ย เป็นตัวกลึงหน้านะครับเอาเพียง 6,500 บาทนะครับโอ้โหถูกมากอ่ะถัดมาดีกว่านะครับชุดนี้เป็นล้อ Ranger นะครับตัวมันเชนแล้วนะครับพร้อมยางปี 22 นะโอ้โหยางใหม่มากนะครับเอาไปเพียง 7,500 บาทพอนะครับหรือเป็นชุดนี้นะครับ Accord G8 นะ G9 นะครับพร้อมยางปี 21เอาเพียง 4,500 บาทเท่านั้นนะครับถัดมาชุดนี้นะครับ Civic เป็นตัว RS Turbo เช่นกันนะครับมาพร้อมยางปี 18อาจจะเป็นปีเก่านิดนึงแต่ว่าโอ้โหล้อยังสวยอยู่นะครับเอาไปเพียง 5,000 บาทพอนะครับหรือจะเป็น Pajero นะครับเดิมๆเนี่ยขอบ 18 นิ้วแบบนี้นะครับสีดำกึ่งหน้าเงาพร้อมยางปี 19 เอาไปเพียง 7,500 บาทนะครับ FC นะครับใหม่ๆเนี่ยเยอะเลยนะปี 2022 6,500 เองนะอ่ะต่อมานะครับชุดนี้กันบ้างดีกว่า เอเวอเรสต์นะครับปี 22 นะครับพร้อมตัวล้อเนี่ยขอบ 20 เอาไปเพียง 8,000 บาทนะครับหรือจะเป็นชุดนี้นะครับโอ้โหเป็นลูกโม่นะขอบ 18 นิ้วหรือเปล่าอันนี้ขอดูก่อนใหญ่มากขอบ 18 นิ้วนะครับพร้อมยาง AT ปี 22 นะของ BF Goodrich ด้วยโอ้โหยางเทพด้วยนะเอาเพียง 18,000 บาทนะครับคุ้มมากชุดนี้นะต่อมาชุดที่ผมเหยียบอยู่นะครับเป็นตัวFord Ranger Next Gen นะครับพร้อมยางปี 23 นะชุดนี้เราวิ่งมาประมาณ 2-3 พันโลเองนะใหม่มากนะครับเอาเพียง 16,000 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ Mu X นะครับเป็นตัวโฉมเก่ามาพร้อมยางปี 19 เอาไปเพียง 7,000 บาทพอนะครับหรือจะเป็นตัวเวลนะครับอันนี้เวลขอบกระจกด้วยนะครับมาพร้อมยางปี 19 นะครับเอาไปเพียง 8,000 บาทพอนะครับล้อรีโวยังพอมีนะครับอันนี้เป็นปี 18 นะครับล้อสวยยางไม่ค่อยดีเอาไปเพียง 4,500 บาทเท่านั้นนะครับหรือจะเป็นตัวอันนั้นคือ Honda Accord แน่ๆเลยนะครับ Accord ตัว G10 นะมาพร้อมยางปี 23 นะครับเอาไปเพียง 10,000 บาทพอนะครับหรือจะเป็นนะครับชุดนี้อันนี้ล้อเป็นล้อเศษของผมนะครับ ขอบ 18 นิ้วใบพัดนะครับดำขีบเงินนะผมมี 3 วงนะผมขายแค่วงละ 1,000 บาทพอนะครับใครอยากได้ล้อใหม่หรือว่าล้อแค่คู่เดียวก็เอาไปใส่พวกรถคอกได้นะครับอ่ะรถญี่ปุ่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถยุโรปอีกคลิปแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเอง